ทุกท่านนะครับทางผู้นำชุมชนนะครับแล้วก็ สมาชิกสภาแล้วก็ในส่วนของเจ้าหน้าที่นะครับ ก็วันนี้นะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาร่วม ใน การเตรียมพร้อมประชาคมในวันนี้นะครับคือการเตรียมพร้อมประชาคมในวันนี้นะครับคือ แนวความคิดของผมนะก็คือว่าอยากให้การพัฒนาตำบลของเรา เกิดจากทุกๆท่านนะครับเกิดจากทุกท่านร่วมกันคิดร่วมกันทำแล้วก็ร่วมกันพัฒนานะครับผมก็เลยมีแนวคิดที่จะ ให้ทุกท่านนะครับเข้ามาร่วมกันนะครับว่าเรามีความคิดยังไงนะครับผมก็เลยมีแนวคิดว่าอยากให้ทุกท่านนะครับก็คือมาร่วมกันนะครับร่วมคิดร่วมทำแล้วก็ร่วมพัฒนาเราพัฒนาตำบลให้เป็นแนวทางเดียวกันนะครับโดย vision ก็คือผม กำหนดก็คือเป็นนโยบายของผมก็คือทำยังไงนะครับให้ ตำบล ตำบลด่านคนตำบลด่านศรีสุขนะครับมีรายได้ ปากท้องอิ่มอยู่ดีมีสุขภายใต้ สโลแกนวิสัยทัศน์หรือ vision ของผมสามข้อนะครับว่าว่าทำยังไงให้คนตำบลด่านศรีสุขมีรายได้เราก็มาร่วมกันคิดร่วมกันทำในวันนี้ ทำให้ปากท้องอิ่มแล้วก็อยู่ดีมีสุขนะครับคือสามสามอย่างเนี้ยภายในภายภายใต้ นโยบายสามข้อนะครับเราก็แปลงได้แปลงนโยบายคำนะครับมาเป็นนโยบายในการพัฒนาด้านต่างๆไม่ว่าจะเป็นด้านโครงสร้างพื้นฐานด้านสังคมด้านคุณภาพชีวิตทั้งหมดนะครับเรามี ต้องทำอะไรผู้นำชุมชนนะครับก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ที่ที่ บางครั้งมุมมองนะมุมมองของผู้บริหาร มองไม่มองไม่เห็นนะครับว่าจะทำยังไงเพราะทุกท่านบางท่านมีประสบการณ์มากกว่าผมนะครับมีประสบการณ์มากกว่าผมทางด้านแม่ครัวเนาะด้านการศึกษา นะครับในส่วนของการศึกษาก็ก็ก็มีผลนะครับเราจะทำยังไงให้เด็กของเรานะครับก็คือว่า มีความรู้นะครับเพราะว่าอันนี้ก็ ก็คือทุกๆได้นะครับก็จะเข้าไปประชาคมแต่ละหมู่บ้านแต่ก่อนที่จะประชาคมผมก็เอาแกนนำนะครับคือผู้นำชุมชนของของแต่ละหมู่บ้านอันนี้เราเอาเฉพาะแกนนำนะครับก็คือให้ท่านอาจารย์นะครับใส่วิชาการบ้างหรือท่านมีความคิดยังไงนะครับในการทำประชาคมเพื่อให้เป็นแนวทางเดียวกัน และเพื่อพัฒนาตำบลให้ ให้ของเรานะครับเราจะพัฒนาอย่างไรนะครับอันนี้ผมก็ฝากฝากไว้นะครับให้ทุกท่านผมก็จะร่วมด้วยนะครับว่าทำอย่างไรเราจะพัฒนาตำบลด่านศรีให้เป็นทิศทางและแนวทางเดียวกัน อันนี้เป็นมุมมองของผมครับ
ขอบคุณท่านนายก วุฒิจักรเป็นอย่างสูงครับ กิจกรรมแรกของเราในวันนี้นะครับเราจะมาทำความรู้จักกัน ของผู้เข้าร่วมประชุมนะครับท่านวิทยากรผู้เชี่ยวชาญ ซึ่งจะมาเป็นทั้งวิทยากรผู้ให้ความรู้เกี่ยวกับการประชาคมและทำกิจกรรมในครั้งนี้นะครับ ขอเสียงปรบมือต้อนรับท่านดรพิภพหันษาครับ
อันนี้ก็ก็ไม่นะ เขารับผิดชอบนะ
ใครที่ไม่ไม่เคยเห็นหน้าเลย